สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดนะสำหรับใครที่กำลังขายของนะคะ หรือว่า stream เกมนะก็สามารถที่จะใช้อันนี้ไปทำกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนเนาะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า เค เอ็ม social dot com นะแล้วเลือกเว็บแรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดของ Facebook เนาะก็เลือกไปที่หมวดหมู่นะคะเลื่อนหาเป็น Facebook ได้เลยนะเสร็จแล้วก็เลือกเป็น stream ไลฟ์สดของเราได้เลยนะคะ อ่ะเมื่อเลือกครบแล้วนะให้ทุกคนนะคะมาเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราต้องการแค่ สิบห้า นาทีนะ ก็จะมีแบบทั้งคุณภาพสูงแล้วก็ราคาถูกนะคะ เราเอาเป็นคุณภาพสูงเนาะอ่ะเมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดของเราได้เลยนะ เราจะใช้เป็นเกม อันนี้ยอดคนดูอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะอ่ะนำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาแค่ หนึ่งร้อยก็พอค่าเฉลี่ยของเราอยู่ที่นี่นะคะ สอง นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่วิวเนาะ แล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ก็จะเข้า ก็จะเด้งมาเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะ จากเมื่อกี้นะคะแค่ ร้อยสี่สิบ กว่าๆเนาะ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะครบตามที่เราต้องการแล้วเนาะอ่ะ